คนค่ะวันนี้ค่ะ มาพร้อมกับพี่ใหญ่สุดของเราเลยค่ะ Next Gen Raptor ของเราค่ะ มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ใหญ่บึกบึนมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Next Gen Raptor ของเรานั่นเองนะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ 1,865,000 บาทค่ะ เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ แล้วก็ เป็น V6 เนาะเครื่องยนต์เบนซินนะคะ แรงมากๆเลยวันนี้ได้ลองนั่งแล้วดีกว่าเนาะมีคนขับให้ ได้ลองนั่งแล้วคือแบบว่าเสียงแบบนุ่มมากเสียงถ้อยเสียงนุ่มมากแล้วก็แรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละจุดเลยนะคะสำหรับตัว Raptor ของเราค่ะ กระจังหน้าค่ะโดดเด่นมากๆเลยค่ะสำหรับกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า Raptor เลยนะคะ ของแท้จากโรงงานเลยแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าดำด้านนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยกล้อง 360 องศาค่ะด้านหน้าค่ะ
โอเคครับ ขออนุญาตเพิ่มเทคนิคนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องหน้าก็คือจะเป็นส่วนประกอบในกล้อง 360 องศานะครับ แต่ตัวกล้องหน้าจะมีตัวฉีดน้ำมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือรถเราเนี่ยเป็นรถออฟโรดนะครับ อาจจะลุยไอ้โน่นไอ้นี่กระเด็นมาติดกล้องตัวนี้เวลาเราฉีดน้ำล้างกระจกนะครับ น้ำที่ฉีดล้างกระจกเนี่ยไอ้ตรงนี้จะออกมาด้วยนะครับเพราะเป็นปั๊มตัวเดียวกันนะครับ
ค่ะไฟหน้าค่ะไฟหน้าทรง C-clamp นะคะ ลักษณะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ พร้อมไฟวิ่งกลางวันนะคะ และเป็นไฟ LED นะคะ ไฟเมทริกด้วยนะคะ
มองจากกล้องตอนนี้ สีค่อนข้างเพี้ยนนะครับ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ข้างบนเป็นสปอตไลท์ยิงตรงลงมาที่ตัวรถนะครับ สีอาจจะออกส้มบ้างแดงบ้างเหลืองบ้างนะครับ อันนี้ขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะ
อาจจะให้ภาพที่ไม่สวย เพราะของจริงคือสวยมากนะครับ ของจริงชื่อสีคือ Code Orange นะครับ
Sedona Orange
นะครับ สีมันแบบ
สี
แล้วก็คือแบบ สีมันโอเคครับ แต่ว่า พอมัน อยู่กับโทรศัพท์มือถือแล้วมัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
มาดูที่ไฟเมทริกกันบ้างนะคะ เห็นไหม ไฟดวงเล็กตัวนี้นะคะ เวลาที่แบบว่ารถเรานะคะ เข้าโค้งเนาะมันก็จะสว่างตามเลยนะคะ เห็นไหม
ครับ Matrix นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะ แปรผันตามความเร็วที่เราขับ สมมุติถ้าเราขับความเร็ว ปกติ ไฟมันก็จะสว่างให้เราเห็นเนี่ยแบบชัดเจนนี่แหละครับ แบบปกติคือประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเราใช้ความเร็วสูงนะครับ ไฟดวงนี้ก็จะเพิ่มความเข้มข้นของลำแสงเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก ทำให้เราขับเร็วได้บนถนนที่เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ แบบนั้น
ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ เหมือน Wildtrak เลยแหละนะ แล้วด้านกันชนหน้าค่ะ เห็นไหมเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ
เดี๋ยวรบกวนคุณยุ้ยกด ปิดสวิตช์ครับ แล้วก็กด on ขึ้นมาอีกทีหนึ่งจะให้การเห็นการทำงานของไฟหน้าว่าเวลามันติดขึ้นมาแล้วมันจะมีการขยับแบบไหนนะครับ จะเห็นตัวโคมไฟนะครับจะขยับสายไปมาซ้ายขวานะครับอันนี้เลย นะครับ
นะข้างหน้าก็แบบหล่อเหลามากๆเลยค่ะสำหรับ Raptor ค่ะ
ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเทียบกับกระบะนะ ผมพูดเทียบให้เห็นภาพก่อน เทียบให้เห็นภาพก่อนสมมติว่าตัวนี้ถ้าเราเทียบกับกระบะนะเป็นกระบะที่ราคาโคตรแพงเอาแบบนี้ก่อนนะ กระบะที่ราคาโคตรแพงแต่ถ้าเทียบกับสเปคที่เขาให้มากับราคาเท่านี้เป็นรถที่แม่งโคตรถูกถูกมากนะครับใช้คำว่าถูกมากก็ได้
ล้านกว่าๆเองอ่ะ
ใช่สมมุติว่าให้เราคิดถึงรถแรป
อืม
Ford Mustang ของ Ford นะครับที่เป็นรถสปอร์ตนะครับอันนั้นให้คิดถึงแบบนั้นก่อนราคาทะลุ3ล้าน4ล้าน5ล้านแล้วแต่ออปชันนะครับแล้วแต่ว่าจะดึงมาจากนอกหรือจะซื้อตรงจาก Ford ประเทศไทยนะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นเบนซินเหมือนกันนะครับแรงม้าอยู่ที่397ม้าเอากลมๆเลยปัดเศษคือ400 ม้า
ก็ 400 โอ
นะค้รับในราคาไม่ถึง2ล้านคุณได้ขับรถสปอร์ตนะครับในราคาไม่ถึง2ล้านแล้วก็ไม่ต้องคอยลูดไม่ต้องคอยหลบหลุมคือ ซัดเลยทุกหลุมลูดได้หมดนะครับถนนประเทศไทยเขาออกแบบมาเพื่อ Raptor นะครับ <laughs> อันนี้หยอกหยอกหยอก
อ่า อ่ะมาดูด้านข้างของตัวรถบ้างนะคะคืออันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะซุ้มล้อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะแข็งแรงมากค่ะเป็นสีดำด้านนะคะ
นี่ครับเดี๋ยวจะขอให้ฟังเสียงนะครับ นี่ครับคืองานแบบ
อย่าทุบมากอย่าทุบมาก
จะบอกว่าอะไรเดียวแบบแข็งมากงานดีมากนะครับงานดีมากงานประกอบจะทุบให้ทุกส่วนเลยนะครับเนี่ยครับฟังเสียงนะครับเนี่ยไมโครโฟนอยู่ใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ คือแบบโอ้โห อะไรครับเนี่ยไม่ถึง2ล้านกับงานประกอบขนาดนี้โอ้โห
<laughs> ส่วนแม็กยางค่ะให้มาแบบว่า เขาเรียกว่าพร้อมลุยพร้อมตะกุยเลยนะคะแม็กนะคะขอบ17นะ มาพร้อมด้วยยาง BF Goodrich นะคะ K2 เนอะ
แล้วก็ ไปมุดใต้รถกันครับ อาจจะไม่มีไฟนะตัวนี้ก็จะเห็นตามที่กล้องปรับแสง ISO ได้นะก็คือตัวนี้นะครับเป็นโช้คฟ็อกนะครับแล้วก็จะเห็นมีเส้นสายนะครับตัวนั้นคือ สายไฟนะครับตัวนี้คือโช้คไฟฟ้านะครับเป็นช็อคอัพไฟฟ้านะครับสามารถปรับแบบเรียลไทม์เลยตามสภาพถนนนะครับขับลูดกระแทกกระทันอะไรต่างๆมันปรับได้เลยนะครับตามนั้นเลยนะ อันนี้เลยคือแบบก็เนี่ยแบบที่ผมบอกว่าคือถ้าเอาราคามาเป็นที่ตั้งกับเทียบรถกระบะที่ขายในบ้านเรานะรถคันนี้แพงแต่ถ้าเทียบออปชั่นกับทุกอย่างที่เขาให้มาเนี่ยรถคันนี้ถูกมาก ถูกมากจริงๆ
อืม อ่า ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงกระจกมองข้างนะ จะเป็นส่วนหนึ่งของกล้อง 360 องศานะคะ เห็นไหม
ตัวนี้นะครับ จะมีกล้องติดตั้งอยู่ด้วยโอเคเดี๋ยวมาที่ตัวนี้ก่อนนะครับบนฝากระโปรง
ใช่ อ๋อสกรูป
ก็อารมณ์จะคล้ายสกู๊ปนะครับก็คือจะระบายนะครับ จากในห้องเครื่องนะครับลมจะออกตรงนี้ได้แล้วก็ที่แก้มข้าง ก็จะระบายได้นะครับแบบนี้เลยนะครับ เจาะจริงออกจริงนะครับอันนี้คือติดตั้งจากโรงงานนะครับ
ระบบความปลอดภัยก็ยังมีนะคะ ดูตรงกระจกเลยนะคะ มี blind spot ด้วยนะ
ไม่แน่ใจว่ากล้องจะโฟกัสหรือเปล่าเพราะมันเป็นตัว
นี่ สามารถตรวจจับ
อาจจะ
สิ่ง ที่เข้ามา
โฟกัสเลยไปนะครับเดี๋ยวผมใช้นิ้วผมเป็นให้กล้องมันโฟกัสก่อน
ตรงจุดบอดนะ
แล้วก็ไม่โฟกัสจริงด้วย <laughs> โอเคครับจะอยู่ตรงปลายนิ้วนี่นะ
เออ
เวลารถที่กำลังจะแซงเราอยู่ในมุมอับนะครับมันตัวนี้มันจะแสดงให้เห็นว่าตัวนี้มีไฟสีส้มติดขึ้นแสดงว่ามีรถอยู่ในมุมอับเรายังไม่เปลี่ยนเลนเรายังเปลี่ยนเลนตอนนั้นไม่ได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับอันนี้ก็คือติดตั้งมาด้วยนะครับ
ก็
โดยที่เซ็นเซอร์ตัวนี้จะถูกซ่อนไว้ที่ไฟท้ายนะครับตัวนี้
นี่
ตัวนี้นะเวลาเข้ามาครึ่งคันเสร็จปุ๊บมันแสดงเลยนะครับอยู่ในจุดบอดถ้าเห็นไฟสีส้มติดอยู่ที่ปลายกระจกคือตอนนั้นอย่าเปลี่ยนเลนนะครับอาจจะไปเบียดเลนข้างๆได้นะครับ
นะ บันไดข้างค่ะ โอ้ใหญ่มากแข็งแรงมากเห็นไหม
แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีการ เอาเรียกภาษาชาวบ้านแล้วกันเรียกว่ายิงทรายแล้วกัน
ใช่เนี่ย
คือจะมีความสากนะครับเดี๋ยวผมจะให้กล้องไม่โฟกัสมันจะมีความสากของเนื้องานนะครับก็คือตัวนี้เป็นงานออฟโรดแล้วก็มีเจาะช่องรูระบายนะครับในการตอนที่เราลุยออฟโรดเนี่ยอาจจะมีโคลนมีดินมีเลนมีทรายเลยเข้ามาขึ้นอยู่ตรงบันไดนะครับตัวพวกเนี้ยมันจะทำให้เวลามันกระเด็นมามันจะทำให้ทรายหรือเลนอะไรต่างๆหล่นไปตามร่องต่างๆนะครับก็จะเหลือพื้นที่ให้เราเหยียบโดยที่ไม่ต้องเหยียบทรายที่มันติดอยู่ตรงบันไดนะครับแบบนั้น
เติมน้ำมันเบนซินเนาะสำหรับ
เบนซินครับ
Raptor นะคะเบนซิน
เบนซินครับอันนี้
ได้ถึงไหนอ่ะ E20
จะถูกครับก็คือจะให้คิดว่าคันนี้คือรถสปอร์ตแต่
เลยไหม
มาในรูปแบบรถกระบะ
ใช่
อันนี้คือรถสปอร์ตคันหนึ่งนะครับเป็น Mustang แล้วกันให้คิดว่าตอนเนี้ย ทุกคนกำลังขับ Mustang อยู่โดยที่ไม่ต้องกลัวหลุมเลยในประเทศไทยถนนหลุมไหนก็ได้คันนี้ลูดได้หมดนะครับขับรถสปอร์ตแบบที่ไม่ต้องหยอดนะไม่ต้องแบบโอ้เจียมเจียมเฮ้ยเฮ้ยเบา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 คอสะพานจ้ำแม่งเลยนะครับคันนี้คือจ้ำทุกคอสะพานโดดได้เลยนะครับคันนี้
เห็นไหม body เห็นปะคะ ลักษณะแบบ wide body นิดๆ เห็นไหม ดูตรง
ไม่นิด
มันก็นิด
ไม่นิดไม่ให้ wide body นิดมันไม่นิดเดี๋ยวผมจะยกมุมสูงจับตรงนี้ก่อน
นึงนะ
มุมสูงเห็นไหมครับ เห็นขอบกระบะไหมครับดำๆนะครับอันนี้คือขอบนะขอบตัวรถนะครับนี่คือ center กับรถกับตัวรถนะแล้วดูที่มันกว้างออกมาสิครับ มันนิดที่ไหนล่ะ <laughs> มันไม่นิดนะมันกลางออกมามากเลยนะ
ไฟเลี้ยวก็เอ้ยไม่ใช่ไฟเลี้ยวไฟท้าย ไฟท้ายสวยมาก ไฟท้ายสปอร์ตค่ะ เป็นไฟ LED เนาะรมสีดำ
แล้วก็เป็นโคม สีดำนะครับแต่เวลาไฟติดขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้เลย
โอ้โห เท่มาก ๆเลยค่ะ กันชนท้ายค่ะ แข็งแรงมากนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้วยเนาะอ่ะ และเห็นไหมท่อ
ท่อไอเสียนะครับออกคู่ออกจริงนะครับซ้ายขวานะครับ
เออ
แล้วก็ปรับโหมดท่อไอเสียได้นะครับว่าอยากจะให้มันเบามันเงียบมันเป็นโหมดปกติหรืออะไรต่างๆถ้าเป็นโหมดปกติเนี่ยมันก็จะมีความทุ้ม หน่อยๆก็จะมีขับแบบเสียงหล่อๆหน่อยมันจะไม่ถ้าให้คิด มันจะออกบอกยังไงก็คือเหมือนขับ มัสแตงเอาแบบนี้เลยผมคิดว่าให้เปรียบเทียบคือขับมัสแตงเพราะว่าถ้าให้เทียบกับรถกระบะที่เปลี่ยนท่อ คือที่เรารู้จักกันคือในรถดีเซลเนี่ยมันจะไม่ใช่อารมณ์นั้นเพราะว่าเสียงเครื่องมันคนละแบบ
อ่า
นะครับอันนี้มันคนละแบบกันให้คิดถึงรถมัสแตงนะครับแล้วก็เสียงท่อมันจะออกทุ้มๆหน่อยนะครับแบบนั้น
อ่า อันนี้เพิ่งยุ้ยก็เพิ่งจับนะเนี่ยคันเนี้ย เนาะอ่ะสำหรับ ด้านหลังค่ะ ตัวอะคริลิกเนาะตัว Raptor นะคะ แบบนี้เลยชัดๆเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับกล้องหลังเป็นกล้องถอยแล้วก็ทำงานร่วมกันกับกล้อง360องศาก็คือทำงานรอบคันเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับหรือเราใช้โหมดที่เป็นออฟโรดนะครับ
อ่ะ กล้อง แล้วดูโลโก้ตรงนี้สิเห็นไหม
ปีนป่าย เนี่ยครับมันจะม
เป็นสีดำอ่ะ เนี่ยดูเห็นไหม
ีรายละเอียดของ เนื้องานนะครับมันจะเป็น
เขาเรียกว่าอะไรสักๆนิดๆอ่ะ
ใช่ครับก็จะเป็นแบบเนี้ย
เป็นสปอร์ตอ่ะ
คือมันอารมณ์แบบว่า มันแข็งนะครับคือ Raptor คือมันเป็นรถที่ ใช้คำว่าอะไรที่มันจะเหมาะคือมันเป็นรถที่มันเถื่อนๆหน่อยอารมณ์มันจะเถื่อนๆหน่อยมันจะอะไรต่างๆที่มันจะออกแบบมาใช้งานคู่กับมันเนี่ยมันจะต้องเป็นรถที่มันจะต้องเป็นงานที่เป็นรอยยากนะครับงานดำด้านเลยถูกติดตั้งเข้ามานะครับ
ส่วนภายใน ก็แบบ ดูหรูหรามากเลย
เบาะนะครับ
เบาะก็เป็น
เบาะรถนะครับตัวสีหรือการโอบกระชับหรืออะไรต่างๆจะได้ดีไซน์มาจาก F-22 นะครับที่เป็นเครื่องบินรบ นะครับ คือหล่อมาก
ดูสิ
นะครับ
สปอร์ตสุดๆเลยอ่ะ
แล้วก็ ปิดประตูหลังไปแป๊บหนึ่งนะครับ
เกียร์ไฟฟ้าด้วย
นี่แล้วก็หน้าจอครับโหใหญ่แบบ ใหญ่ไปไหนเนี่ย
หน้าจอดิจิตอลทั้งหมดเลย
ครับคือแบบ
อันนี้
อะไรอ่ะคือมาตร วัดไม่ต้องไปติดีเกจวัดเพิ่มเลยนะครับก็คือทุกอย่างมาจากโรงงานบอกหมดเลยนะครับ
paddle shift ก็ม โอ้โห
ความร้อนคือทุกอย่างอ่ะที่รถสปอร์ตจะต้องมีนะครับเกจวัดอะไรต่างๆอันนี้โชว์ที่หน้าจอตัวนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถเลือกหน้าจอด้วยนะครับว่าจะให้อะไรโชว์หรือจะไม่ให้อะไรโชว์ อยู่ที่เราเลือกได้นะครับแล้วก็ ไฟหน้าออโต้ ขอบแอร์ตัดด้วยสีแดงส้มนะครับ
ดูขอบแอร์ สีส้มสีแดง
แล้วก็
เห็นไหม
ข้างบนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน Alcantara นะครับ จะเป็นสีเหมือน ไม่ใช่สีสิเขาเรียกอะไร เหมือนหนังด้านๆหนังกลับๆแบบนั้นนะครับ
หนังหนังกลับ
แล้วก็ดูช่องแอร์หน้าจอ
หน้าจอ
ใหญ่มาก
คือดูดีไปหมดทุกอย่างเลยอะ
ใหญ่มาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะปั๊มคำว่า Raptor พร้อมกับ สีส้มที่ซ่อนอยู่ ในร่องนะครับ ทำให้ตัวสีดำมันเด่นขึ้นมา พร้อมกับเดิน stitching ตะเข็บสีส้มนะครับ เดินด้วยตะเข็บสีส้มแดงนะครับ ดูเบาะสิครับ ที่ผมบอกคือออกแบบมากับแบบ F22 นะครับ เบาะได้แรงบันดาลใจมาจาก F22 ก็คือเครื่องบินรบนะครับ แล้วก็หัวเกียร์เป็น e-shifter นะครับ ตัวนี้นะครับ e-shifter หัวเกียร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นแบรนด์ในรถยุโรป เวลาเราจะเข้าเกียร์ P เราอาจจะต้องกด ปุ๊บหนึ่งเพื่อให้มัน จากเกียร์ D เนี่ยย้ายไปเกียร์ P โดยการกดปุ่มที่หัวเกียร์ แต่ Ford ล้ำไปกว่านั้นอีก 8 ช่วงตึกนะครับ ก็คือสมมุติเราเข้าเกียร์ D อยู่ข้างหน้ามีเหตุที่เราจะต้องรีบกระโดดลงไปโดยที่เราเฮ้ยลืมเปลี่ยนเป็นเกียร์ P หรือเกียร์ว่างนะครับ เวลาเราเปิดประตูปุ๊บ หัวเกียร์นะครับ จะสไลด์จากเกียร์ D ตึกตึกตึกไปที่เกียร์ P โดยที่ไม่ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ ไม่ทำให้รถเราพุ่งไปชนกำแพงหรือไปเหยียบอะไรต่างๆนะครับ รถจะอยู่นิ่งแต่หัวเกียร์จะตึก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 เลื่อนไปในตำแหน่งที่เป็นการจอดรถนะครับ อันนี้ไม่ต้องกดปุ่มใดๆนะ แค่ปลดล็อกประตูแล้วกระโดดลงจากรถเลย หัวเกียร์จะขยับให้เองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ โหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมีเห็นไหมครับกล้องไม่โฟกัสเนี่ยผมมีปัญหากับการโฟกัสของกล้องนะครับ2ล้อเร็ว 4ล้อเร็ว 4ล้อช้า 4ล้อออโต้4A นะครับ อันนี้คือ เป็นเจ้าแรก มันคือ Raptor มันก็คือเจ้าแรกในทุกๆอย่างในไม่ว่าจะเป็นความบ้าระห่ำหรือออปชันอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เกียร์ไฟฟ้านะครับ มากับโหมดช่วยจอด กดตัว P ค้างไว้ รถจะเข้าซองให้ รถจะเทียบข้างให้ หรือรถจะออกจากซองให้เพื่อตั้งลำให้เราหักพวงมาลัยออกให้ แบบนั้นกดปุ่ม P เลือกหน้าจอว่าเราจะจอดเทียบข้างหรือจะจอดเข้าซองนะครับ อันนี้คือแบบที่ผมบอกก็คือ ถ้าเทียบกับ Ford Mustang เนี่ย คันเนี้ยถูกมาก Ford Mustang สตาร์ท3ล้านกว่าบาทจบๆกับ4ล้านกว่าบาท แล้วแต่ออปชันแล้วแต่อะไรต่างๆที่เราจะสั่งมา แต่ตัวเนี้ยมันเป็นออปชันที่แน่นเอียดเลยนะครับ
เห็นไหมสวยมาก ใหญ่มากเลยอะคันนี้
ใช้คำว่าเบลเลอร์
คุ้ม
<laughs> คันเบลเลอร์เลย
คุ้ม แต่ตอนนี้ยอดจองคือ ถล่มทลายมากเลยนะ
ยอดจองคันนี้นะครับยอดจองคันส้มๆคันนี้นะคันละ1.8
<laughs>
ล้านที่บอกว่าเป็นกระบะคันละ1.8 ล้านนะครับยอดจองทะลุกระบะคันละ800,000 900,000 1 ล้านไปแล้ว หลายเท่าตัวแล้วครับคือ
อันนี้ส่งมอบไม่ทันเลย
อย่างให้ถ้าคนเล่นรถจริงๆจะรู้สึกไม่จะรู้ได้เลยว่าคือตัวเนี้ย กับราคามันเนี่ยกับ option ที่ให้มาเนี่ย เป็นรถที่ถูกมากแต่ถ้าเทียบน้ำมันแล้วน้ำมันแพงแต่ถ้าคนเล่นรถอยู่รู้อยู่แล้วครับว่ารถสปอร์ตเขาจะซื้อไปเขาจะต้องรับมือกับอะไรนะครับคนที่ซื้อก็จะคือจะรับได้กับการกินน้ำมันของมันกับ performance ของมันที่มันได้มากับตัวรถนะครับอันนี้คือคนที่จะซื้อเนี่ยอันนี้แน่นอนเขาศึกษารถเล่นรถอยู่แล้วนะครับ
อ่ะ พอก่อน Raptor อยากเจอตัวจริงอยากสัมผัสตัวจริงเจอกันได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะ 19-21 โชว์รูมเรามีงานนะคะใครสนใจจองรถนะคะเรามีจับรางวัลด้วยนะอ่ะ จองรถได้ของ ติด
ติดไม้ติดมือกลับบ้าน
กลับมาติดไม้ติดมือกลับบ้านไปเลยเนาะ
เราจะไม่ได้จองแค่จองเปล่าๆนะเรามีของให้รางวัลให้ด้วยนะลูกค้า
มีรุ่นอื่นให้ลูกค้าได้จองหมดทุกรุ่นเลยนะคะ
ติดมือกลับบ้าน แต่ที่สำคัญคือพรุ่งนี้คันนี้สีส้มนี้นะครับคือเปิดให้ ลูกค้ามาเหยียบกันเป็นวันแรกนะครับแล้วถ้าลูกค้าอยู่ในโซนนี้ละแวกนี้อยากเข้ามาอยากมานัด พวกเรานะครับนัดผมนัดยุ้ย ไป test รถกันมาครับนัดกันเข้ามาเลยจะมากี่โมงนะครับนัดคิวเข้ามาเลยโทรหาคุณยุ้ยไลน์หาคุณยุ้ยนะครับแล้วก็ book คิวไว้พรุ่งนี้เราจะไปเหยียบคันนี้กัน
ตั้งแต่ 19 ถึง
นะครับ
21 นะคะ มาเจอกันค่ะรับรอง ใครได้ test แล้วจะติดใจแน่นอนอย่าไปดูคันอื่นต่อค่ะสำหรับอีกคันนึงนะคะ ที่อยากจะให้ดูนะคะ คือมองอย่างเงี้ย ไม่รู้เลยอ่ะเป็นรุ่นอะไร ใหญ่มากบิ๊กเบิ้มมากเลยสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น XLT 4 ประตูค่ะเป็นระบบเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 934,000 บาทค่ะอ่ะพร้อมการตกแต่งที่แบบว่าเป็นอเมริกันสไตล์เลยแหละอ่ะใส่แม็กยางขอบ 20 นะคะแล้วก็ยก 2 นิ้วด้วยใหญ่มากเขาบอกลูกค้ายุ้ยนะคะที่รับรถไปเนาะก่อนหน้านี้ก็จะยกแบบนี้แหละ เขาบอกว่าถ่ายรูปมาดูเหมือนไม่ใหญ่นะพอมาเจอตัวจริงแบบตกใจค่ะ
คนตัวเล็กไปเลย
<laughs> ตกใจเฮ้ยทำไมใหญ่อย่างนี้อ่ะ จริงๆ เขาบอกว่าแบบแล้วสีเนี้ยคือแบบเป็นสีที่สั่งเยอะมากเพราะว่าพอแต่งออกมาแล้วอ่ะมันดุดันมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าฟอร์ดอ่ะจะบอกว่าอยากได้รถที่แบบว่าดุดุเท่ๆนี่เลย
เราจะเห็นความกลางนะครับ
สีนี้เลย สีดำเลย
สมมติเราเห็นจากเสาตัวรถนะครับ ตัวรถมันจะลงมา ถ้าเรารถทั่วไปเราจะเห็นว่าลงเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะลงมาตรงๆนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันกางออกด้านข้างนะครับ หัวป่องท้ายป่องนะครับ จะยกให้ดูสูงๆเลยแบบนี้นะครับ ก็คือการ wide body เหมือนในรถแข่งที่ wide body ทำให้เวลาเลี้ยวเข้าโค้งนะครับ ขับด้วยความเร็วหักเปลี่ยนมุมเร็วๆ จะทำให้การทรงตัวดีขึ้น Next Gen Ranger ทุกคันเป็นแบบนั้นนะครับ
มาดูชุดแต่งของคันนี้กันเลยนะคะยุ้ยเปลี่ยนกระจังหน้ายกเซตเลยนะ เป็นเหมือน Raptor เลยนะคะ แล้วก็มีไฟ LED 3 จุดนะคะ แสงสีส้มนะคะ หล่อเท่ไปเลยนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะทรง C-cam ค่ะ มีไฟวิ่งกลางวันด้วยนะสำหรับตัว XLT นะคะ เป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็เสริมในตัวของตัวครอบไฟหน้าสีดำด้านนะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยกันชนหน้าเดิมหมดเลยนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีดำนะคะ Black Edition เลยนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ มีซุ้มล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วค่ะ สีดำด้านนะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ ไม่มีหมุดหลอกนะ ก็ดูแบบเรียบๆเท่ๆไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ปิดแบต เดี๋ยวแบตหมด
เดี๋ยว
โอเคครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้คุณยุ้ยไป <laughs> ปิดไฟคันนั้นกันเดี๋ยวแบตเตอรี่ จะมีปัญหา เดี๋ยวแบตเตอรี่จะหมด เราถ่ายงานกันตั้งแต่เย็นนะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นความ เรียกว่ากลาง จะให้อารมณ์เหมือนพิทบูนะครับ จะแบบยืนแบบ ขากลางๆโก่งๆหน่อยนะครับ อารมณ์เหมือนหมาพิทบูนะครับ อันนี้จะคือจะเป็นการแต่งรถแบบ อเมริกันนะครับ แบบนี้สไตล์อเมริกันเลยจะกลางๆหน่อยนะครับ
สำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ใส่แม็กยางขอบ 20 ค่ะ American style เลยนะคะ พร้อมตะกุยเลยนะคะ เป็นยางออฟโรดเนาะ แม็กขอบ 20 นะคะ ออฟเซ็ตติดลบ 24 นะคะ ส่วนยางก็เป็นขนาดอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 นะคะ เป็นยาง MT ค่ะ
เป็นยางมัดนะครับเอาไว้ลุยทางโหดๆนะครับ
มาหล่อเท่มากๆเลย
ทางเอาไว้ตะกุยเลยนะครับ แล้วก็แม็กยาง
เน้นตะกุยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
แบบนี้นะครับ เรามีให้เลือกหลายลายเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนนะครับ เลือกได้
แก้มข้างนะคะ จะระบุว่าเป็นเทอร์โบนะคะ หมายความว่ารถคันนี้ของเราเป็นซิงเกิลเทอร์โบนะคะ หรือเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะคะ ด้านแก้มข้างก็จะมีช่องระบายอากาศแบบนี้นะสำหรับตัว Next Gen นะคะ กระจกมองข้างค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แต่สำหรับคันนี้เป็นสีดำเนาะ มันก็ดูแบบเป็นสีดำไปเลยแหละ นี่ไฟเดียวตรงกระจกด้วยนะคะ เบ้ากันรอยค่ะ สีดำด้านให้นะคะ ข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ดีไซน์แบบใหม่แล้วนะคะ สีดำด้านค่ะ ตัวนี้นะคะ Next Gen Ranger นะคะ รุ่น XLT นะคะ เติมน้ำมันดีเซลเนาะ ลอง เติมน้ำมันดีเซลนะคะ ได้ทุกประเภทเลยนะคะ รวมถึง B20 นะคะ รองรับได้ถึง B20 เลยนะคะ
ครับเป็นดีเซลเท่านั้นนะครับปั๊มเล็กปั๊มน้อยตามหมู่บ้านได้หมดนะครับขอให้เป็นดีเซลก็พอนะครับ
สำหรับโช้คอัพนะคะของตัว XLT นะคะโช้คอัพจะอยู่นอกแชสซีนะคะ
จะถูกย้ายมานอกแชสซีนะครับทำให้การทรงตัวดีขึ้นแล้วก็มี bump stop นะครับไอตัวเหลืองๆส้มๆเนี่ยครับเวลาเรากระโดดเนินแล้วก็กระแทกหนักๆนะครับไอตัวเนี้ยจะช่วยซับแรงกระแทกเพื่อไม่ให้โช้คทำงานหนักเกินไปนะครับจะถูกติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับ
ต่อไปนะคะตัว XLT นะคะมีตัวเหยียบนะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เห็นไหม <laughs> พอดูตรงเนี้ยจะรู้สึกว่าตัวยุ้ยเตี้ยไปเลยอะรถสูงมากเพราะ รถยกเนาะยก2นิ้วอะ สูงมากนะคะไฟท้ายค่ะครอบไฟท้ายสีดำด้านให้นะคะแล้วก็กระบะท้ายนะคะจะเป็นทรงนี้เลยนะคะแล้วก็อันนี้ด้านหลังนี่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะจะเป็นเหมือนเดิมนะคะรุ่น XLT มีกล้องถอยนะที่โลโก้นะ
แล้วก็ติดครอบไฟตัวนี้นะครับเพื่อความสวยงามแล้วครับแล้วก็ทำให้เห็นการแบ่งช่องไฟนะครับต่างๆได้ชัดเจนขึ้นนะครับตัวนี้ นะครับมือเปิดนะครับ
สำหรับภายในนะคะก็กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Next Gen ของเรานะคะด้วยความที่ body เขาใหญ่เนาะใหญ่กว่าเดิมเนาะ ข้างในก็เลยดูกว้างนะคะหน้าจอก็หน้าจอ display นะคะ8นิ้วค่ะดิจิตอลทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็หน้าจอด้านตรงกลาง Sync 4A ค่ะหน้าจอ touch screen ที่ไวมากนะคะสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ6 speed นะคะสามารถที่จะสั่งสตาร์ทรถได้จากมือถือได้นะคะโดยติดตั้งแอปพลิเคชัน Ford Pass ค่ะ
ไกลแค่ไหนก็ได้นะครับสตาร์ทรถไกลแค่ไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของคุณลูกค้านะครับ
ใช่ เพียงคุณมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวรถไว้นะครับ
คุณก็สามารถสตาร์ท รถได
กำลังเช็คบิลกินข้าวเสร็จเรียบร้อยเอ้ยอีก5นาทีน่าจะเสร็จนะครับก็คือสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์เย็นฉ่ำได้เลยไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยขึ้นรถจะร้อนหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆนะครับก็คือสั่งสตาร์ทรถได้เลยแต่ถ้า5นาที10นาที15นาทีตามที่เราตั้งไว้เรายังไม่ขึ้นรถรถจะดับให้นะครับอัตโนมัติเราสตาร์ทรถนะครับรถยังล็อกอยู่นะก็คือสมมติเราสตาร์ทรถระยะไกลไม่ต้องกลัวใครว่าเฮ้ยอยู่ใกล้รถจะกระโดดขึ้นรถหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ารถยังล็อกอยู่นะครับ
้ เป็นไงทั้งหล่อทั้งเท่เลยนะคะวันนี้วินำมาให้ดู2คันนะคะ น้องเล็ก น้องอ่ะไม่ใช่น้องเล็กน้องคนกลางแล้วกันเนาะ XLT และพี่ใหญ่สุดคือ Raptor นะคะ
ขออนุญาตตอบคำถามนะครับคุณอนุสรณ์นะครับคุณอนุสรณ์ถามว่าธรรมดาทำได้ไหม น่าจะหมายถึงที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับเรื่องการสตาร์ทรถโอเค
เกียร์ธรรมดาใช่ไหม
ถ้าเป็นการสตาร์ท ถ้าเป็นการสตาร์ทรถจะเป็น เกียร์ออโต้เท่านั้นนะครับที่จะสตาร์ทได้จากระยะไกลส่วนเกียร์ธรรมดาจะทำได้แค่เปิดปิดรถเช็คสถานะรถเปิดไฟ สตาร์ทเปิดเสียงเขาเรียกว่าอะไรเสียงแตรนะครับเปิดเสียงแตรนะครับ
เฮ้ยขอปิดไฟนิดนึง
หรือเช็คว่ารถคันนี้จอดอยู่ที่ไหนในกรณีที่เรา มีความจำเป็นเพื่อนยืมรถ เพื่อนจะยืมรถปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธก็เพื่อนก็จะหักกันแต่ก็ จำเป็นจะต้องให้นะครับจำเป็นจะต้องให้เพราะไม่งั้นก็อาจจะทะเลาะกับเพื่อนแต่ นั่นแหละ ก็ให้ไปแล้วเราก็เป็นห่วงรถเราก็เช็ครถได้จากมือถือของเรานะครับว่าเพื่อนเนี่ยเอาไปซิ่งไหม เอาไปจอดอยู่ตรงไหนที่เขาบอกเราเนี่ยเขาเอาไปจอดอยู่ตรงนั้นจริงหรือเปล่าเราเช็คได้จากมือถือเราเลยนะ
อืม
อันนี้
นะโอ้โฮฟังก์ชันดีมากๆเลยนะคะสำหรับ Next Gen Ranger ของเรานะคะ ยุ้ยขอบอกเลยไม่ผิดหวังเลยนะคะใครกำลังมองนะคะตัว Next Gen อยู่นะคะแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ XLT Option เยอะและคุ้มค่ามากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวคืนนี้เนาะ4 ทุ่มกว่าแล้วนะเดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวครั้งหน้ายุ้ยจะไลฟ์สดรุ่นไหนนะคะติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของยุ้ยได้เลยนะคะเดี๋ยวขอลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ